ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ
เข้ามาเนาะ ที่จริงก็ เรื่องแบบนี้ตาถาก็ไม่อยากพูดนะพูดออกแบบนี้ มันไม่รู้
พูดความจริงเลย
ไม่รู้ว่าอะไรมันมัน มันไม่สมควรหรือว่าอะไรตาถาก็คิดคิดไปอย่างนั้นนะสำสำหรับ ตัวตาถาเนาะ แต่คนอื่นนี่ก็เราก็ไม่รู้เพราะมันเป็นเรื่องใน ครอบครัวในตระกูลเรา เราก็ไม่อยากพูดแต่ว่าตถาก็ไม่ได้พูดแต่คนนั้นคนนี้พูดแบบ เป็นกลางๆ เพราะว่าเรื่องอะไรเรื่องมรดกเรื่องอะไรเราก็แบ่งกันแล้ว มันก็ เสร็จไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากมาย แต่คนอื่นจะไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ ตถาก็ ไม่ไม่เห็นไม่โอเคนำ เรื่องแบบนี้ มัน มันไม่ใช่ว่า มันเหมือนกับอะไร เอาเรื่องเรามาพูดแบบ เหมือนกับอะไรเหมือนกับ เหมือนกับ
ใส่ไฟ
ไม่มันเหมือนกับ ที่สาธารณะ
โอ้โหรู้ไหมโอ้คุณพี่เตี้ยโอ้โหสุดยอดสมอง
มันมันแค่เราสามคนเอง มันสี่คน แล้วก็คนหนึ่งก็ กลับบ้านแล้วกลับบ้านเก่าแล้วก็เหลือแค่สามคนเท่านั้นเอง
สามพี่น้อง
อืม แล้วมันมันไม่เหมาะสมด้วยเอามาพูดแบบนี้ เรามีอะไรเราก็พูดพูดกันเองที่จริง ตถาว่านะ
เดี๋ยวค่อยขอถามเจ้าก่อนค่อยขอคัดก่อน อ่าแล้วน้องน้องน้องอีกคนหนึ่งหาว่าค่อยนี่อ่าเสี่ยมเจ้าให้ไปแบ่งสมบัติค่อยเสี่ยมเจ้าตรงไหนค่อยอยากถามเจ้าตรงนี้
เพราะมันอันนี้มันก็เราก็ไม่ได้
เจ้าไปแบ่งสมบัตินะค่อยไปด้วยไหม
ไม่ได้เทียมหรอกเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราสามคนอีกแค่นั้นเอง มันมันไม่ได้เกี่ยวหรอกเพราะว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ของ ยายจำลอง ถ้าของยายจำลอง ที่ยายจำลองตาถาก็ไม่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 กล้าไปพูดหรอกว่า กูจะเอาตรงนั้นกู ค่อยจะเอาตรงนี้นะตาถาพูดไม่ได้มันอะไรมัน มันผิดกติกา ก็ให้ ให้เขาพูดเอง เขาเขามีสิทธิ์ให้เขาพูดเองมันไม่มันคนละที่แล้ว
เออแล้วครับไปพูดว่าค่อยนี่จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างในไลฟ์สดเขาน่ะค่อยเคยไปจัดแจงเจ้าไหมตั้งแต่ค่อยมาอยู่เป็นเมียเจ้า
มันก็ไม่ได้จัดแจงหรอก
นี
แต่ตถาก็ไม่ไม่บางทีตถาไม่ใช่ว่าคนชอบพูดมากนะเรื่องแบบนี้นะ
่
ว่าจะ ปันกันแล้วก็ตถาก็ ให้ว่า ชอบตรงไหนก็ชี้เอาตาถาเอา สุดท้ายเพราะอะไรเพราะน้องแต่ละคนเราก็น้องเราเป็นพี่ ถ้าเราไปเลือกเอามันก็เหมือนอะไร
เจ้าต้องพูดให้ชัดเจน
บางทีก็ กลัวเขาจะไม่ถูกใจ
เจ้าต้องพูดให้เขาชัดเจนว่าแบ่งสมบัติก็ให้เขาเลือกเอาก่อน
ใช่ให้เขาเลือกเอาก่อน
เจ้าเลือกทีหลัง
ให้ให้น้องเลือกเอาก่อน
แล้วตอนแบ่งสมบัตินะค่อยไปชี้แจงไม่ค่อยเดินไปนำไหม เจ้าหาเท่าแก่ไปแบ่งกันไหม
มันก็ มันก็แบ่ง แบ่งอยู่เท่าแก่ก็
เท่าแก่พาไป ชาวบ้านชาวช่องนะรู้ไหม
แถวแถวอะไรแถวไร่แถวสวนน่ะส่วนมากก็จะหาเท่าแก่ไปด้วยเพราะว่าอะไรเหมือนกับ บ้านเราไม่ใช่ว่าอย่างอื่นเนาะ มันก็คล้ายๆว่าเป็นหลักฐาน เท่าแก่
หาพยาน
ส่วนมากก็ จะมีผู้ใหญ่ผู้ช่วยไปด้วย มันมันเป็นอย่างนั้นประเพณีเรา ประเพณีบ้านบ้านนอกบ้านเราน่ะ แบบนั้น ต้องไปเรื่องอย่างนี้มันก็ แต่ทุกวันนี้ก็ ไม่รู้ยังไง โลกโซเชียลมาแล้วมัน มันไม่รู้ยังไงแต่ถามว่า มัน มันคนมัน เกินขั้นตอนไปแล้ว ทุกวันนี้นะมีเรื่องอะไรก็ ขึ้นโลกขึ้นศาล ถึงตำรวจมันจะเป็นอย่างนั้น พวก ผู้ช่วยพวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเลยส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ก่อนนะแบบนั้นแหละแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ยังไง สงสัยว่าคนมันจบด็อกเตอร์กันเยอะ
แล้วค่อยอยากขอถามว่า บ้านน่ะ อ่าบ้านน่ะ เราตัดสินใจให้เขาจริงไหม
ถ้ามันก็ มันตถาไม่ไม่ไม่ อะไรมากมายในเรื่องแบบนี้เพราะตถาว่าคิดเรื่องบางอย่างแล้วก็เอาแค่ สมควร อะไรก็ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีใครเอาไปได้ ใครไปก็ ไม่มีใครยกบ้านไปด้วย ก็ไปแต่ร่างกายแค่นั้นเองกลับบ้านเก่านะ ตถาเห็นมาเยอะแล้ว ก็แค่นั้นเองตถาไม่ได้พูด
ก็นั่นแหละเขาว่าค่อยนี่บังคับเจ้า ให้ไปชี้เอาสมบัติอันนู้นชี้เอาสมบัติอันนี้
ที่จริงแล้ว
ชี้ ค่อยไม่ได้เคยยุ่ง
ที่จริงแล้วเรื่องแบบนี้ก็มันก็ ประเภท พวกผู้หญิงพวกอะไรนะมันก็มันไม่ใช่เรื่องของเขาเนาะ ที่จริงแล้วมัน เรื่องแบบ สามพี่น้องเราแค่นั้นเอง เพราะว่าเขา เรื่องของผู้หญิงเรื่องพัญญาพันอะไรนะมันก็ มันก็อีกเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ว่ามันเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่า
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเขาจึงน้องนุ่งก็ ไม่รู้ตถาก็ไม่รู้ ว่า แบบนี้ตถาก็ไม่ไม่ได้ จบด็อกเตอร์
เกิดอะไรขึ้นเกิดเพราะว่าคบคนเยอะคนเสี้ยมอืม
มันไม่รู้เลย มันก็ มันจิตใจ
เล่าเล่า
ของแต่ละคนเนาะ
เล่าในครอบครัวให้คนอื่นให้คนเสี้ยมฟังคนเสี้ยมก็เลยมาฟังแล้วก็เลยอ่าสร้างดราม่าขึ้น
มันตถาก็ไม่จะพูดอะไรมากหรอกเรื่องแบบนี้นะมัน เหมือนกับตถาบอกไปแหละ มันไม่สมควร ที่เราจะพูดแบบนี้ตถาก็พูดแบบนี้ไม่ได้พูดใส่คนนั้นคนนี้นะ เพราะว่าตถามัน มันไม่ชอบแบบความรุนแรงแบบนี้
ก็นั่นแหละค่อยถึงให้เจ้ามาชี้แจงว่าค่อยนี่เป็นคนสั่งให้เจ้าไปแบ่งสมบัติไหม
มันก็
ค่อยเคยสั่งเจ้าไหม
มัน มันไม่มีหรอก เรื่องแบบนี้นะเพราะว่าเขาก็จะ มาแบ่งไม่ได้
เพราะมันไม่ใช่สมบัติค่อย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ที่ของเขา
ค่อยไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดค่อยเป็นสะใภ้ค่อยเจียมตัวอยู่
ถ้ามันที่ของเขาน่ะตถาก็ไม่มีสิทธิ์พูด เขาที่พูดแบบสมบัติของของพ่อเขาเนาะ ว่าง่ายๆก็ตถาก็ยุ่งไม่ได้ เมียได้ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยตถาเข้าไปยุ่งไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่อง ภายในของเขา เรา เป็น คู่ของเขาอยู่แต่เราพูดไม่ได้เราไปพูดไม่ได้นะจะได้ตรงนั้นตรงนี้นะ
โอเคก็ขอจบคลิปแค่นี้
มัน
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มันมันไม่เหมาะ